สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลตุ้ยเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเซลตุ้ยจะพามาดูนะครับรถนะครับ ราคา 736,000 ซึ่งมันจะเป็นรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถเกรดตัว S แต่พิเศษคือมันจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ลูกค้าบางคนยังไม่ทราบว่า ทางอีซูซุมีเกียร์ออโต้เนี่ย ตอนนี้เกรดตัว S นะครับมีเกียร์ออโต้แล้วนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมพามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ครับผมนี่ก็คือรถนะครับเกรดตัว S นะครับ เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับ สีขาวนะครับ ตัวเตี้ยนะครับ ตัวธรรมดานะครับ ซึ่งตัวนี้ล้อเดิมๆก็จะเป็นส่วนของ ล้อกระทะนะครับ ตัวนี้ลูกค้าไปเปลี่ยนนะครับ คือลูกค้าอยากได้สเปคนี้ลูกค้าก็ไปเปลี่ยนมานะครับ เป็น ล้อแม็กนะครับยางหนาโหลดนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมพาดูดีกว่านะครับ ด้านหน้าก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ก็ยังเป็นตัว S ทั่วไปนะครับ ก็คือไฟหน้า เป็นไฮโดรเจนนะครับ หลอดก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็สวยพอประมาณเลยแหละ เลยนะครับ แล้วก็รุ่นตัว S ตัวนี้นะครับ ก็คือมันยังไม่มีส่วนของไฟตัดหมอกมานะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนกระจังหน้าก็ยังเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับตาอีซูซุก็ชุบโครเมียมสวยๆ นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาดูรอบคัน นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ คันนี้ก็ที่เห็นนี่ก็คือยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ ผมก็คือรถเดี๋ยวไปใส่แม็กมาเดี๋ยวลูกค้าก็เหลือติดฟิล์มนะครับ ก็ สำหรับแม็กตัวนี้ครับล้อหน้านะครับ ก็ จะเป็น ไม่ล้นนะครับแม็ก นะครับ ก็จะเป็น6ก้านนะครับ เป็นครีบสีแดงแบบนี้ตัดขอบนะครับ สวยๆเลยนะครับ ก็เป็นลายนะครับ K1SF นะครับ ตัวนี้ก็หล่อๆเลยเห็นไหมครับออฟไม่ลึกไม่เยอะครับ นิดเดียวคือลูกค้าบอกไม่อยากเอาล้นออกนอกเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เน้นใช้งานด้วยหล่อด้วยสวยด้วยนะครับ ก็ครอบดุมนะครับครอบดุมก็เป็นสีแดงนะครับ ด้วยน็อต6ตัวนี้ก็ใส่เป็น ไทเทนะครับเห็นไหมครับนี่เลยนะครับ แล้วก็ครอบปั๊มดิสเบรกก็จะเป็นสีแดงนะครับ สวยๆหล่อๆเข้ากับสีแม็กเลยนะครับจับจ้าบเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นยางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคยางนะครับ ก็คือจะหนาๆเน้นใช้งานก็255 50นะครับขอบ18นะครับ ลายก็สวยๆประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยตั้งศูนย์ถ่วงล้อโหลดให้เลยนะครับ อันนี้ก็จะไม่ล้น นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ใช้งานเรียบๆจาบอกโอเคผ่านนะครับ ตัวนี้ก็จะโหลดเป็นหน้า1หลัง2นะครับ ขอบตัวนี้ก็อยู่ที่ออฟ 8.5 นะครับ 8.5 ไม่ล้นนะครับนี่ครับสำหรับตัว S นะครับไฟเลี้ยวก็จะอยู่ ตรงแก้มนะครับยังไม่ได้ขึ้นไป อยู่ตรงกระจกนะครับเห็นไหมครับนะครับการปัดน้ำฝนก็ยังเป็นเหมือนปกตินะครับฉีดมาจากด้านล่างนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ นะครับด้านบนก็จะมีส่วนของ เสานะครับเกี่ยวกับคลื่นวิทยุก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดิมๆนะครับ มือเปิดตัวนี้ของเกรดรุ่นตัว S ตัวเตี้ยนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับอันนี้ยังไม่รู้ว่าลูกค้าจะใส่เป็นชุบโครเมียมไหมเดี๋ยวดูอีกทีนะครับเดี๋ยวมาดู ด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับด้านหลังตัวนี้ก็เหมือนกันครับสเปคเดิมนะครับ 8.5 นะครับ ก็ลายยางเหมือนเดิมไม่ล้นนะครับ ขอบ ก็เหมือนเดิมครับเป็น6ก้านนะครับคีบสีแดงนะครับครอบดุมก็ใส่เป็นสีแดงเหมือนกับล้อหน้านะครับน็อตไทเทนะครับก็ขนาดยางเหมือนเดิมครับสเปคก็255 50ขอบ18นะครับตัวนี้ก็ เราจัดการโหลดหน้า1หลัง2ด้านหลังนะครับเราจะใส่เป็นกล่องโหลดนะครับเผื่อบางทีเผื่อแบบว่าลูกค้าอยากกลับมาเป็นเดิมอีกครั้งเราก็สามารถถอดกล่องแล้วก็ใส่เป็นของเดิมได้นะครับเราจะไม่ได้ดัดแหนบให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าถ้าเราดัดแหนบให้ลูกค้าถ้าลูกค้าจะกลับมาเดิมเนี่ยมันก็จะทำ โดยยากจะต้องเปลี่ยนแหนบนะครับอันนี้กระบะไลเนอร์ลูกค้าไม่ใส่นะครับ เห็นว่าจะไม่ใส่นะครับแล้วก็ด้านบนก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับ เห็นตะไกลเลยแดงๆโดดเด่นสวยๆนะครับมาดูส่วนของไฟท้ายนะครับถ้าเป็นตัว S นะครับไฟท้ายตัวเนี้ย มันก็จะเป็นสไตล์แบบสีแดงนะครับ แล้วก็แต่ถ้าเป็นตัวพวกตัวอื่นมันก็จะครอบด้วยใสๆรมดำนะครับ ด้านล่างสุดนี่ครับก็จะมีไฟ ท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวเห็นไหมครับ ครบเลยนะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นตัว S เห็นไหมครับสังเกตด้านหลัง จะไม่มีสัญลักษณ์เขียน บอกเลยเห็นไหมครับไม่มีสัญลักษณ์เขียนบอกนะครับก็จะเป็น DDI ธรรมดานะครับแล้วก็อีกด้านนี้ก็จะเป็น Isuzu แล้วก็จะเป็น D-Max นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับไอตัวเนี้ยนะครับคือลูกค้าให้ไปติดกล้องเพิ่มนะครับสังเกตเห็นไหมครับเนี่ยครับ อันเนี้ยลูกค้าติดกล้องมองหลังเพิ่มนะครับซึ่งลูกค้าใส่นะครับถ้าเป็นรุ่นเกรดตัว S ตัวนี้ ถ้าลูกค้า เกรดตัว S ตัวนี้ครับจะไม่มีกันชนท้ายนะครับเห็นไหมครับจะโล่งแบบนี้อันนี้แหละยอดฮิตของวัยรุ่นเลยนะครับ แต่ถ้าวัยรุ่นส่วนใหญ่โหลดเขาจะถอดเห็นไหมครับ จะไปถอดยางอะไหล่ออกแล้วก็ไปใส่ท่อโอ้ยจับว่าเท่เลยนะครับ ส่วนของมือเปิดตรงนี้นะครับเปิดกระบะท้ายตัวหลังเนี่ยก็จะเป็นส่วน สีดำเหมือนกันนะครับยังไม่ได้เป็นชุบโครเมียมนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ด้านหลังความกว้างนะครับ นี่ครับถ้าด้านหลังก็จะ ซึ่งถ้าเป็นตัว S ก็อย่างที่แจ้งกันไปครับสำหรับลูกค้าว่า พักแขนตรงนี้ก็จะเป็นกำมะหยี่นะครับด้านนี้ก็จะไม่มีหนังนะครับสีเดียวสีพื้นเลยเหมือนกันนะครับ หมดเลยไม่มีความแตกต่างคิ้วตรงนี้ก็ยังเป็นสี พื้นนะครับ แล้วก็เบาะนะครับเบาะก็ ทรงเดียวกันนะครับ สวยๆแต่ผ้าจะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับไม่ได้เป็นค่าคูแม็กอะไรพวกนั้นนะครับก็พื้นหลังคาด้านบนผนังด้านบนก็จะเป็นสีเทา นะครับตัดด้วยในคอนโซลรถก็เป็นสีดำนะครับ ด้านหลังตรงนี้สำหรับ4ประตูตัว S ก็ยังไม่มีที่ชาร์จมาให้นะครับก็จะเป็นที่วางโทรศัพท์วางกระเป๋าตั้งของได้นะครับแล้วเบาะด้านหลังตรงนี้ตัว S ยังไม่มีที่แขวนสัมภาระหรือว่าที่แขวนถุงแกงต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือหน้าจอเดิมนะครับ เนี่ยครับ ซึ่งผมก็ ไม่ได้แจ้งลูกค้าไปเลยตัวนี้ครับเนาะว่าติดหน้าจอนะครับแล้วรถคันนี้ เป็นเกรด ตัว S Auto เห็นไหมครับหน้าจอเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าหน้าจอตัวใหม่ที่ติดตั้งมาจะเป็นแบบไหนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาดูในรถดีกว่านะครับว่า เป็นยังไง นะครับ นี่ก็ผมมาอยู่ในรถแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลอง ไขกุญแจสตาร์ทให้ดูเลย นะครับว่าเป็นยังไง สักครู่นะครับ นะครับอันนี้สำหรับหน้าจอเห็นไหมครับ วิ่งขึ้นมาแล้ว ผมเปิดแอร์แป๊บหนึ่ง เปิดแอร์นี่เปิดพัดลมนะครับอันนี้เปิดน้ำยาแอร์ AC ต้องเปิดตลอดนะครับ นะครับอันนี้ก็คือหน้าจอสำหรับลูกค้าที่เขาติดตั้งเพิ่มเติมนะครับโอ้โหสวย ก็คือใช้งานเหมือนแท็บเล็ตทั่วไปครับโทรศัพท์ทั่วไปเห็นไหมครับกดเข้า สัมผัสโอเคปกติเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เพิ่มเสียงได้ ลดเสียงไว้ก่อน นะครับตอนนี้ก็ หน้าจอก็ประมาณนี้ครับผม เนี่ยสวยงามนะครับถ้าเป็นตัวนี้ก็อย่างที่ผมแจ้งว่ามันจะเป็นรุ่นส่วนของตัว S นะครับเห็นไหมครับนี่เลยนะครับ ตัว S เกียร์ออโต้นะครับมีให้เลยจัดให้ลูกค้าได้เลยนะครับเกียร์ออโต้สวยๆเห็นไหมครับบางคนบอกว่ารุ่นนี้มันมีตัว S ไหมไม่รู้ตัวในรุ่นตัว S ไม่มีเกียร์ออโต้สอบถามได้ครับมีนะครับอีซูมี เกียร์ออโต้เกือบทุกเกรดเลยให้ลูกค้าเลือกสรรนะครับด้านหน้าก็หล่อๆสวยๆนะจัดไปแบบนี้ก็โอ้โหหรูแล้วนะครับก็จะมีด้านหน้าก็จะมีตำแหน่งบอกเกียร์เวลาที่เราใช้งานเดี๋ยวดึงมาเกียร์ถอยหลังปึ๊บ นี่เลยเห็นไหมครับ ขึ้นกล้องแล้ว นะครับพอเราดึงมาเป็นเกียร์ R หน้าจอก็จะบอกว่าเป็นเกียร์ R นะครับแล้วขึ้นกล้องให้เราเลยนะครับโอ้สวยมี ระยะความห่างให้ดูด้วยว่าระยะนี้อันตรายเกือบอันตรายระยะนี้ปลอดภัยอย่างเงี้ยครับโอ้ชัดเจนนะครับอ่ะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเซลตุ้ยก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวทักมาสอบถามนะครับอยากดูรุ่นไหนหรือว่าอยากให้เซลตุ้ยทำคลิปอะไรก็ฝากด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม